มีสายลุงด้วยเห็นเปล่าเห็นสายลุงเปล่า สายลุงสายลุงอะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นนายใช่แล้ว
น่ะหน้าตาดู ว่าได้จับใจ
เห็นไหมครับ มาถ่ายรูปกัน
นุ่น นุ่นดา
สายลุง พูดสิ
ใจวุ่น
สายลุงลุงกินน้ำลุงกินน้ำ
สาระ เงิน นักกินกัน
อ่ะดันมาเตะ
นั่น
ฮะ
ไม่เอา
<laughs> ปูนปูน ปูนปูน มาแล้วรีมิกมาแล้วปูนปูน มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ไอติมมาแล้วจ้าไอติมมาแล้วจ้า ใครจะรับไอติมมาจ้าใครมาใครมาปติ๊กมา บ๊ายบาย เหนื่อยยัง